Hi
หนึ่งคนถ้วน Hi Hello
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อินโดนีเซีย
Hi Indonesia
เอ้าใครเนี่ย พี่โต้ง
พี่โต้งคิดถึง
คิดถึงโบย
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
<laughs> คิดถึง Love MKNY
MKNY Hello from Germany เหรอ
Germany
Watching the sunset together. Yes, we're watching the sunset together
อืม
in Chiang Mai.
In my
Hi
house.
พี่แพร
Hi พี่แพร
Love from Malaysia.
ว่างครับไม่ใช่อะไรหรอกว่าง
Hi ไม่มีประเด็นอะไรค่ะแค่อยากให้ดู
ไม่มีประเด็น
sunset ไปด้วยกัน โอ้โห sun กำลังจะเซ็ต
เซตกำลังซัน
หนาวไหม ไม่หนาวเจ้า
มา มันเป็นประเด็นนะ ตรงที่เขามาเชียงใหม่ทีไรอ่ะ อุณหภูมิมักจะสูงขึ้นตลอดเวลา
ใช่ พ่อกับแม่คือแบบทุกครั้งเลยที่บีมาคือ
ทุกครั้ง
ร้อน แล้วก็เมื่อเรากลับปุ๊บ เย็น
เย็น พอกลับมาอีก ร้อน
ร้อน
กลับไปปุ๊บ
<laughs> เย็น
เย็น เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย
ก็เราเป็นคนฮอต
แต่มันก็ไม่ใช่แต่ก็ไม่แย่นะ เพราะว่าตอนนี้ก็โอเคอยู่ ชิลๆเลย
บรรยากาศดีจัง ใช่ บรรยากาศดีมากค่ะ
ใช่ครับ
คือฟังแบบเสียงนก
ใช่ เกือบหลับนะเมื่อกี้
จะอัดเสียงให้พี่ชูยังอัดไม่ได้เลย
เพราะว่าเสียงนกดัง
เสียงนกดัง
ดังกว่าเหรอ
ใช่
ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วมั้งงั้นนะ ฮะ
จริงๆ คือได้ยินเสียงแบบ
เสียงคนพูดไม่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแมลง
แมลงกับ ใช่ ไม่อัดเสียงในละครไง
อะไรวะ ทำตัวเป็นพี่ก๊อฟเสียงไปได้
พี่พอลลี่
นั่นไงนกปีกน้ำเงินน่ะ
เค ไฮ พี่ชู Merry Christmas นะคะทุกคน ไหนนกปีกนกปีก
อยู่ตรงนู้นน่ะ
น้ำเงิน
อยู่ที่เดิมเลย วันก่อนเขาก็เห็นสีน้ำเงิน
ไหน ไหนวะ
ไม่โทรศัพท์ไม่มีทางเห็นตาเขายังไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
เอ้าแล้วบีจะรู้ได้ไง
แต่มันเมื่อกี้มันบินอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาฉันจับไว้นี่มาไหนสิ
ฮะ
นี่น่าอ้วน
ไปเดินไหม
นี่ต้น
Merry Christmas ฮะ นี่ต้นมะขามครับ
พี่หมาพี่คิมบอก Happy Birthday หนูหน่อย Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday ครับ
น้องปาล์ม
เมื่อกี้เราไปกินขนมจีนน้ำเงี้ยวมาแหละ
โอ้ อร่อยมาก
ปากยังเหม็นอยู่เลยตอนนี้
ปากเข้าเหรอ
<laughs> ปากเขา ปากยังมีกลิ่นน้ำเงี้ยวอยู่เลย
ใช่เมื่อกี้เลยคือแบบ โอ้ กินน้ำเงี้ยว
โอ้แต่อร่อยมากเลยเจ้าเนี้ย
ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านอะไรนะข้าวเงี้ยว อะไรอ่ะ ร้านอะไรนะ
โอ้ย รู้แต่ว่ายายแอ๋ว
เออ ที่เคยลงในแลนด์มาร์กอ่ะนี่กลับไปซ้ำโอ้โหอร่อยมากอร่อยมากๆที่เชียงใหม่
ต้องกลับไปดูในแลนด์มาร์กอะ แต่เขาไม่ได้มาด้วยครั้งที่แล้ว เพิ่งมากินอร่อยจริง
ต้นหมากข้างหลังดกมาก
ไหนอะ
ข้างหลัง อ๋อ ข้างหลังนู่นอ๋อนี่
นี่อ่ะ อ๋อใช่
ใช่
หมากดก
ต้นหมาก ทุกบ้านต้องมีต้นหมาก
ทำไมอ่ะ
บ้านเขาอ่ะ
เหรอ
ที่กรุงเทพก็มีต้นหมาก หมากแดง
เอากันป้านเราต้องมีต้นหมากสิ
เออ ใช่ใช่หาที่ไว้ก่อนใช่
ใช่ไหม หาไว้ตรงไหนดีอ่ะ
บ้านใหม่เหรอ
อืม
โอ้ย เยอะแยะเลยอะฉันชื่อไลลี่ Hi ไลลี่
ไลลี่ ให้ไลลี่ สวัสด
Hello Philippines
ี So happy to see you both. ใช่เราไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว
เราก็ไม่ได้ไลฟ์กันนาน เอ้า
อ๋อ
พูดเหมือนกันทำไม เราไม่ได้ไลฟ์กันนานมากครับ ก็เราห่างหายไปนานมากก็เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ย คุณจะมาเม็กซิโกไหม
อืมยังไม่มี plan นะคะ
No plan
แต่ปีหน้าเดินทางเยอะเวอร์
ใช่
ปีหน้าเดินทาง
ปีหน้าบินเยอะอีกแล้วอ่ะ เป็นนกอีกแล้วเนี่ย
ปีหน้า เป็นปีแห่งการเดินทาง
เยอะมาก
แล้วก็เป็นปีแห่งการทำงาน <laughs> คิดถึง MK พันท
MK พันทิป
ิพย์คิดถึงทุกคนนะคะ Merry Christmas นะคะ
Merry Christmas ครับ เราก็ไม่ได้เจอแฟนคลับเลยแล้วนอกจากงานช่องวันก่อน
ใช่ ใช่ใช่
Love you
พี่โต้งอะไรนะ มาเยี่ยม
มาเยี่ยมฉันกันบ้างมาถึงเชียงใหม่แล้วเนี่ย มาอวยพรปีใหม่
พี่โต้งอยู่เชียงใหม่เหรอ
ให้ผู้สูงอายุหน่อย อุ้ย ไม่ใช่ <laughs> พี่ต้องอยู่เชียงใหม่
พี่โต้งอยู่เชียงใหม่ อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ นี่เราเพิ่งถึงวันนี้เลย
เพิ่งถึงวันนี้เพิ่งลงเครื่องแล้วไปกินน้ำเงี้ยว
จริงๆ2 วันก่อนแล้วก็อยู่นี่แหละ แล้วก็กลับไป
กลับไปฉลองคริสต์มาสอีฟ
Christmas Eve
แล้วก็กลับไปดูหนัง
อวตาร
อวตาร
เอาเห็นคนไทยเรียกอวตาร <laughs> ทำไมมันเหมือนซอมบี้อะ
ทุรุกมักโท
<laughs>
ใครดูแล้วบ้างครับ
ใครดูอวตารบ้างยังคะ แต่เราไม่ได้ดูเป็น IMAX เราดูเป็นธรรมดาเสียดายเวอร์
เราดูธรรมดาไม่เป็นไรหรอกก็มันดี
Kim, I love you.
เพลิน
I love you too.
ชอบจมูกพี่คิมจัง
บานอย่างเงี้ยเหรอ จมูกบานเวอร์ น้ำมูกไหลด้วย เพราะว่า เหมือนจะมีฝุ่นนะ
เอาเชียงใหม่จริงๆ
นั่นอะ
หน้าหนาวอ่ะก็นะเสียดายเขาเผากันเยอะ
แทบจะไม่เห็นเขาเลยน่ะ
เผาไร่เผานากันเยอะแต่มันก็ห้ามไม่ได้วิถีชาวบ้าน
Did you guys have upcoming drama together? No, not yet.
No
Hello, brothers and sisters from Vietnam. Hi.
ให้
Love you, Prin. Love you, Kim, from the Philippines.
เพิ่งมาปีใหม่ไปเที่ยวไหนคะ ยังไม่รู้เลยค่ะเนี่ยก็อยู่นี่ยังไม่มี plan ทำอะไรเลย
ก็มีอยู่สองที่ที่จะอยู่
ไม่เชียงใหม่ก็กรุงเทพอ่ะ
ก็กรุงเทพ
เขาดาวที่ไหนก็ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เลย
No plan
ปีนี้คือ ไม่มีแพลนอะไรเลยอะปลายปีเพื่อทำอะไรไม่ทัน สักอย่างหนึ่งทำงานอย่างเดียวเลย
ปีนี้ผ่านไปไวมาก
ปีนี้คือ เร็วเกินไปอะโดยเฉพาะเดือนธันวาเนี่ย คือรู้สึกว่าเพิ่งจะวันที่1แล้วนี่คือแบบแบมวันที่26แล้ว
หายไปเลยอ่ะ ที่6ละ
วันนี้วันเกิดคุณพ่อนะคะ
ใช่นี่คือเหตุผลที่เรากลับมาเชียงใหม่
ใช่ พี่คิมพี่หมาอะไร เขา
New Year plan no plan for New Year
Which is your next drama? Which is my next drama is Royal Doctor, and I don't know the English name. It's called สืบลับหมอระบาด ชื่ออะไรนะ
โอ้โห
ภาษาอังกฤษอะจำไม่ได้อะ I don't remember. And I have a movie coming. It's called Mali, the Beautiful Fighter. And you?
มี ใต้เงาตะวัน <laughs> ต้องเรียก
มีชื่อ
Under the sunshine เหรอ
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะ Under the sun
I don't know. <laughs> ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันใต้เงาตะวันแล้วก็อะไรนะ จนกว่าจะได้รักกัน till we love each other
What? <laughs> อย่าแปลเองเลย
<laughs>
He doesn't know the English name. Okay, we'll just pass. อยู่ไหนกันคะ อยู่เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่เจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ขณะนี้เราได้เดินทางมาถึง ท่าอากาศยานสนามบินเจียงใหม่
ขณะนี้เราได้เดินตามมาถึง ข้าตะกาศตะกาศเจียมใหม่ Speak English. We're trying to.
อืม
Forever Sunshine is my Forever Sunshine.
First ใช่ two อ๋อไม่ใช่นะมันกับไอ้
Oh, my Forever Sunshine is.
จบแล้ว
Oh, that was with Gao.
ไอ้ก็ อืม จบแล้ว
Yeah.
จนกว่าจะได้ Love at first อ๋อ
I have an upcoming exam.
Love at first night
จนกว่าจะได้รักกัน เดี๋ยวนะพี่แพรเขียนไว้ว่า Love at the first night โอเค
เออ first night
ขอบคุณมากค่ะพี่แพร <laughs> บีนี่ไปทำการบ้านเลยนะคะ
ลืมอ่ะเออเราก็ลืมไป ก็อยู่ดีๆคุณก็จะอยากไลฟ์ <laughs> ไม่ได้เตรียมเนื้อเรื่องอะไรมา
ก็ไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว
การ
ไลฟ์ส่งท้ายปี 2022
บ้านอะไรนะ อ๋อนี่จะไลฟ์ส่งท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่ เราจะไลฟ์กันอีกเหรอ ถามจริง
ไม่รวมกัน
อุ๊ยพระอาทิตย์จะไปแล้ว
ไปแล้ว
น้ำมูกไหลอ่ะ
เป็นไข้ปะ
ไม่มี
ปวดศีรษะไหม
ไม่
ใช้
เอา
<laughs> โทฟี่
Stop it หน้าอ้วนสิ
ต้องไว้อย่างนี้เหรอ
เออ ให้มันเท่ากันสิจะมาอย่างนี้ตลอดเลยอ้วน ไอ้เบ้ เห็นผมเขาไหมคะ ซื้อที่คาดผมเป็นร้อยแต่หายหมดเลย ก็เลยต้องใส่อันนี้อันใหม่
อืม อันนี้ก็อันใหม่ก็ทำให้ผมไม่มีทรงอะไรเลยดูสิ ทำไงให้หน้าใสคะสวยเวอร์
<laughs> ขายของค่ะ
ทำไงคะ
ทำไงเหรอคะ ดื่มน้ำให้เยอะๆนอนหลับให้เพียงพอ
<laughs> รู้สึกว่าที่ผ่านมานอนไม่ค่อยพอนะ
โอ้ยยังไม่ทันได้พักผ่อนเลยเนี่ย
เออ
อกหักเพราะรักแฟนเขาจริงๆฉัน คนไหน
มีหนังสือเล่มไหนแนะนำสำหรับวันปีใหม่ไหมคะนี่ไง
อ๋อ
นี่เมื่อกี้ผมนั่งอ่านหนังสือตรงเนี้ย แนะนำหน่อยสิ
เดี๋ยวแนะนำไหมเล่มนี้
ก็เพลินๆน่ะเพลินๆเล่มนี้ ในสวนฉันเฮ้ย ในสวนลับ
ในสวนลับ The Secret Garden
ในสวนลับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาต้องไปอยู่ในสถานที่ใหม่ที่เขาไม่เคยเจอ
จริงเหรอ
ใช่ อยู่ในปราสาท แล้วในปราสาทนั้นน่ะ มีอะไรก็ไม่รู้
อื
มีเสียงเด็กร้องไห้
ม อุ้ย
มีสวนลับ
ผีเหรอ
มีกุญแจ เออเนี่ยอ่านอยู่
นี่มัน Alice in Wonderland หรือเปล่า
จริง
Hoping you guys would visit Philippines one day. Yes, we would love to.
เมฮาบาเนเล
What's that?
อ่านอะไรอ่านยังไง
<laughs>
ทำอะไรคะ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรคะ
ดู พระอาทิตย์ ตก
What is the time there?
It's 5 past 10 right now.
It's 5.
บรรยากาศดีจัง
ซากี้โพกบอไซไฮเก
What does that mean?
ปุกกี้
แปลว่าอะไรคะ
พี่ปุกกี้
พี่ปุกกี้เหรอ พี่ปุกกี้พิมพ์มาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เยอะมากเลยนะ
Namaste. Can you grade me both po? Huh? Great, great.
Please come to Bali อยากไปบาหลี I want to go to Bali.
Yes, we want to go. Yeah, it's one place that we really want to go to, like for a long, long time already, but we haven't had the chance to go yet.
จุ่มเรียบซัว จุ่มเรียบซัว
What's that?
กัมพูชาสวัสดี ใช่ปะ
สวัสดี Speak English, please.
คิดถึงคุณสาธิต
Okay, 3:40 in India. Ah, India. โอ้ยน้ำมูกไหลอีกแล้ว
พระอาทิตย์จะไปแล้ว อยากดูใต้เงาตะวันออกอากาศประมาณเดือนไหนคะ เท่าที่ทราบมานะครับ มีนา
เหรอ
เดานะ เดาล้วนๆเลยอะเดาล้วนๆ
ก็เฟสแรกๆแหละเนาะของละครปีใหม่ โอ้ย
Kim you cause cold take care.
No, but I have allergies because they have a lot of dust and pollution in Chiang Mai. It's just killing me. No, it's not. Everywhere it's killing me. It's me. I'm the problem. It's me. <laughs> แนะนำที่เที่ยวเชียงใหม่นะคะแนะนำที่เชียงใหม่
ที่เที่ยวเชียงใหม่ เรายังไม่รู้เลยนะไปไหน
เรายังไม่รู้เลยจะไปไหนแนะนำได้นะคะ
แต่เราเพิ่งไปเชียงรายมา
อ๋อเราเพิ่งไปเชียงราย
เราไปเชียงรายมา
ซึ่งก็ดีแต่ว่า
ก็ดีนะ ไปดอยช้างใช่ปะ
หนาวอยู่วันเดียว
ทรามอนทรามอน
ใช่
ทรามอน หนาวอยู่วันเดียว
ฉลองซีซั่น2 What? Speak Vietnam. No, we can't speak Vietnamese. Sorry. Your favorite singer?
ทิช
Who's your favorite singer? A lot. Relaxing Monday. Yes. We're going to P Mark's father's birthday right now in like 15 minutes, right? <laughs> Yeah. To go have dinner with the whole family.
เอเคอยู่ไหนครับ
Ah, Ken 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 AK อยู่ไหนครับ อยู่นี่ไงครับอ๋ออยู่เชียงใหม่ครับ
อยู่เชียงใหม่ครับ เคยมาเดนมาร์กบ้างไหมเดนมาร์ก เดนมาร์กเออเดนมาร์กก็เป็นเออ
เออเดนมาร์กก็เป็นอีกที่หนึ่งที่อยากไป
ยังเป็นประเทศที่เราไม่เคยไปเนาะ เดนมาร์ก
Fan meeting in Manila, please, please take us. <laughs> Come and pick us up.
Take us.
ไม่ได้รับงานเขาดาวหรอกคะเอาจริงๆนะ เราสองคนอะไม่เคยรับงานเขาดาว
อืม
เลย
เลย
สักปีหนึ่ง เพราะว่าเราทำงานมาทั้งปี ซึ่งปีใหม่กับสงกรานต์จะเป็นช่วงที่เราจะเที่ยวเนาะ
ช่วงหยุดช่วงหยุดดีกว่าช่วงพักดีกว่า
ช่วงที่เราจะแบบพักเพราะเราทำงานกันแบบทั้งปีเลย
อืม
เราก็เลยแบบ แล้วเรานอนกันเร็วด้วยไงเราก็กลัวว่าจะไปแล้วแบบ ไปหลับคาเวทีอะเนาะ
จริง <laughs> 4 ทุ่มเราก็ตาปิดแล้ว
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งทุกคนเฮกันแต่เราคือ
เฮ้แบบ
<laughs>
ก็เลยคิดว่าทุกคนคงไม่อยากเห็นสภาพเราในตอนนั้นนะเนาะ แต่ไม่แน่ไม่แน่
ไม่หรอกก็อยากรับแหละก็อยากรับแหละแต่ว่า
จริงเหรอแต่ไม่เคยหลับเลยนะ
ก็เป็นเดี๋ยวดูโอกาสดีๆก่อนไงเพราะปีใหม่เราก็ plan ตลอดแต่ปกติปีใหม่เราก็จะอยู่ต่างประเทศก่อนปีใหม่เราจะอยู่ต่างประเทศแต่ปีนี้เราจะอยู่นี่
ปีนี้เราจะอยู่นี่เพราะปีหน้าเราจะไปอยู่ต่างประเทศ เราจะไปอยู่ต่างประเทศเลย
อ้า
เราจะไม่อยู่ไทยแล้วนะคะ ทุกคน
พูดไปเรื่อย
Hello, it's me. I've been wandering.
มือพระอาทิตย์สวยไหม
คือจะให้เขาหยุดร้องใช่ไหม
อืมแพนไปนู่นละ
อีชอบขัดจังหวะเขาตลอดเลยนะนะ น่ากลัวไอ้ยยยยยยขอโทษแทนเราด้วยนะ We just watched Avatar. <laughs> Sorry, we're very, very into it right now.
สนุกมากสนุกมากควรควรครับ
สนุกมากใช่ โอเคครับ เจ๊คิดเล่นรถอยู่ครับ โอเค
เคนเคน
อ่าฮะ Avatar, yes.
yes
Please watch it on like 45D. ตอนนี้มันเป็นอะไรอะ 3D เหรอ
ไม่ต้อง 3D ก็ได้ไม่ต้องโฟเออไปดูดีๆอะลงดีๆแล้วจะมันมาก
ไม่ต้อง 3D IMAX อืม Okay. Miss you, long hair, Kimmy. Yes, I miss my long hair too.
ไปดูนี่ด้วยนะครับ
อืมใช่
โบผันฟันยับ
บัวผันเนาะยังอยู่เหรอในโรง
อยู่
อ๋อ How is Avatar wedding, please? Yes. Wedding is coming up soon.
Royal Doctor เหรอ
Thai Royal Doctor with Mario is coming in the beginning of next year.
อ๋อ
Which is almost. I'm building new house. Yes, we are. And it's not yet done. <laughs> Can you say my name? Kit. Hi, Kit. Love you, Kim and Mark. Love you too. Hello from Sabah.
สบานี่ที่ไหน
Hi.
ฟิลิปปินส์เหรอ
From Indonesia. Ooh, today we have really a lot of Indonesian people. อยู่เชียงใหม่ถึงเมื่อไหร่คะ ยังไม่รู้ยังไม่มีตั๋วกลับเลยเจ้า
ไม่รู้เลยครับ ซื้อตั๋วมาแต่ยังไม่ซื้อตั๋วกลับเลยครับ
ใช่ Hi, Kim. Hi. You have to go yet?
หิวน้ำพูดมากเนี่ยนี่พูดเยอะที่สุดในรอบปีแล้วนะ
Where?
เนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้พูดกับใครเลย
Can you say J? J?
J J J
G?
Shout out yes please
Many fans in Indonesia here. Oh,
Okay
we didn't know.
I see you I saw you
Thank you. Thank you for supporting us. Okay. I don't dark here in Philippines, but it's still sunset there. Oh, it's dark there already?
อือฮึ
Yes. Chiang Mai sunset.
ไปยัง
ไปไปแล้วนะคะ
ไปแล้วครับไม่ได้มีสาระอะไรหรอกวันนี้เข้ามาทักทายเฉยๆฆ่าเวลาโอเคไปแล้วนะ
ใช่ อือฮึ บุยบุย
บาย
จะย้ายประเทศไปไหนเหรอคะ พูดเล่น